ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมเด็กปั้นกุ้งก้ามแดงนะครับ วันนี้ก็ ไม่ได้อะไรมากมาย มาถ่ายสภาพน้ำตั้งแต่วันที่ผมอัดคลิปไปรอบที่รอบก่อนนู้นที่บอกว่าเตรียมตู้สำหรับลูกกด น้ำรู้สึกว่าจะสีเปลี่ยนนะครับ สีเปลี่ยนละ แต่กุ้งนี่หายหมดเลย เขาหลบครับเขาอยู่เป็นที่เป็นทางตอนนี้ก็ไม่อะไรมากมาย คือคือมีคนมาถามว่าเห็นเขาโพสต์ในกลุ่มประมูลนะครับ ประมูลกุ้งว่าเออ เลี้ยงกุ้งแล้วกุ้งตายนะครับ ช่วงนี้กุ้งตายบ่อย ตายไปหลายตัวแล้วเลี้ยงในแก้ว นี่ครับ ตั้งแต่ผมได้ลงเดินมา ผมไม่เลี้ยงครับ ผมปล่อยแล้ว ผมเคยพูดเหตุผลนี้ไปแล้ว ว่าทำไมผมถึง อยากเลี้ยง ไม่อยากเลี้ยงปล่อยมันหาอาหารไม่เจอครับกุ้งครับ เนี่ยฮะถ้าเราเลี้ยงในแก้วเราเลี้ยงประมาณเนี้ย ตัวเขาไม่เข้าสารนะครับ จริงๆเขาได้อาหารเพียงพอด้วยครับ นี่ครับเห็นไหม ไม่ใช่ไม่ทราบว่าเห็นไหมเนี่ยครับเขาก็กินสาหร่ายของเขานะครับเขาก็อยู่ได้อะครับ ผมก็จะให้อาหารเม็ดเสริมด้วยนะครับหน่อยๆ เขาก็อยู่ได้ครับ เห็นไหมครับ เขาก็อยู่ปกติของเขาได้นะฮะ ก็ไม่จำเป็นว่าต้องไปเลี้ยง อย่างนี้ก็เลี้ยงได้ครับเลี้ยงแค่สองตัวประมาณสองตัวแต่ว่าอาหารเขาครับ จะเป็นเรื่องอาหารเขาจะหาไม่ค่อยเจอผมเลยไม่ค่อยอยากให้แล้วพอให้อาหารเม็ดไปอย่างเงี้ย ไหนอะ ชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงครับกลิ่นหายครับ ทำให้น้ำเน่าไวครับ ก็มีค่าเท่าเดิมครับผมเลี้ยงอย่างนี้ดีกว่าอัดสาหร่ายให้อาหารเม็ดเขาตัวละเม็ดอย่างเงี้ยครับ ก็โอเคเขาก็เห็นอาหารอยู่แล้วครับ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากเห็นเขามาบอกเนี่ยครับผมก็ทำอย่างเงี้ยครับก็ใส่แก้วเลี้ยงตีออกอย่างนี้เลย ไม่เกี่ยวนะครับว่ากล้องกุ้งออกซิเจนไม่ถึงหรือว่าอะไรจำนวนที่เราเลี้ยงอ่ะ เราต้องดูจำนวนครับออกอ่ะมันตีอยู่ในน้ำนะครับ คือว่าน้ำเนี่ย คือแบบออกมันตีทั่วถึงน้ำอยู่แล้วครับออกซิเจนมันอยู่ในน้ำอยู่แล้ว แต่อันนี้เราตีไว้เขาไม่เกี่ยวกับว่าออกไม่ถึงหรือว่าคนที่เขาเลี้ยงเขาตายเขามีปัญหากุ้งแก้วเขาเล็กเกินไป หรือเปล่า หรือว่า กุ้งเขามีขนาดใหญ่เกินไปหรือว่าเจาะรูน้อยเกินไปอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็ ไปคิดกันเอานะครับว่าแบบไหนก็ส่วนพวกผมเลี้ยงก็จะประมาณนี้ครับ เจาะก็รูไม่ใหญ่มากครับที่ผมเจาะ เห็นรูไหม ไม่เห็นหรอก หาขึ้นมาให้ดูเพราะเขากินอาหารอยู่นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ เอาไว้แค่นี้นะครับ คนที่ชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ แล้วกดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ